สวัสดีครับทุกท่านผมเชฟคิวโรพาร์ทครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับทางช่องเชฟปรุงบอลนะครับมาพบกันในช่วงของเชฟปรุงบอลไทยแน่นอนว่ามาพบกับผมในช่วงนี้ผมก็มีเรื่องราวข่าวสารที่ดีๆนะครับนำมาอัปเดตนำมาเล่านำมาแชร์ให้กับทางสมาชิกอันเป็นที่รักของผมนะครับได้รับชมและรับฟังกันเช่นเคยนะ วันนี้เองนะครับผมมีเรื่องราวมาพูดให้ฟังกันสามประเด็นครับแน่นอนว่าประเด็นแรกยังอยู่ในมนต์เสน่ห์ของ สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ครับกับสิ่งที่คุณต๊อบอัยยวัฒน์นั้นได้ทำให้เรานั้นนะครับปลาบปลื้มก็อิ่มใจกันไปด้วย วันนี้เองครับผมมีสถิติอันน่าทึ่งครับของทางสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ในการคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพนะครับมาฝากกันประเด็นที่สองครับเป็นประเด็นของโค้ชซิโก้ครับเชื่อมั่นในฝีมือของโค้ชอากิระนิชิโนะครับและก็ให้เหตุผลรวมถึงบทวิเคราะห์นะครับมาบอกกล่าวกันด้วยและประเด็นสุดท้ายครับข่าวดีนะครับสำหรับทัพช้างศึกของเราสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโลครับไฟเขียวให้ชนาธิปสรงกระสินธ์มาร่วมศึกแล้วในการคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ มาครับประเด็นแรกครับประเด็นของมนต์เสน่ห์ของเลสเตอร์ซิตี้ครับตอนนี้เองก็ยังพูดกันไม่จบทางฝั่งสื่อของยุโรปเองตีหน้าหนึ่งกันทุกฉบับนะครับนี่คือแชมป์หน้าใหม่รายที่ สี่สิบสี่ ต่อจากวีแกนแอตแลนติกนะครับซึ่งสื่อทั่วโลกเองต่างพูดถึงครับคุณต๊อบอัยยวัฒน์ศรีวัฒนประภาครับผู้บริหารคนไทยที่ไปปรับเปลี่ยนวิธีการบริหารทีมในสไตล์ของเอเชียทำเอายุโรปนั้นต่างก็ทึ่งในผลงานที่ไม่จำเป็นจะต้องลงทุนมากเลยนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นผลพลอยที่ทำให้ทีมนั้นประสบความสำเร็จอย่างมากมายแน่นอนครับประวัติของสโมสรผมได้พูดไปแล้วนะครับความเป็นมาได้บอกกล่าวไปแล้วความสำเร็จเราได้เห็นแล้วคลิปวิดีโอเป็นอย่างไรตั้งแต่สิบปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเราเห็นมาหมดแล้วนี่คือทีมที่คนไทยสร้างมากับมือนะครับต้องบอกแบบนี้ว่าเลสเตอร์ซิตี้ไม่ได้อยู่ในจุดสูงสุดมาก่อนแต่เขาอยู่ในจุดที่ติดลบมาก่อนก่อนที่ผู้บริหารคนไทยจะดึงสโมสรนี้ขึ้นมากลายเป็นแชมป์ในลีกสูงสุดของประเทศและคว้าถ้วยที่สำคัญที่สุดในประเทศอังกฤษไปด้วยอย่าง เอฟ เอ คัพนะครับถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่ของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ครับแน่นอนถ้าจะพูดถึงสถิติครับในค่ำคืนที่เป็นความฝันและสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนบอลของเลสเตอร์ซิตี้รวมถึงแฟนบอลไทยครับที่ได้นั่งชมพร้อมกับน้ำตาซึมไปด้วยเนี่ยนะครับมีสถิติที่น่าทึ่งอย่างไรเดี๋ยวผมมาบอกกล่าวกันนะครับสถิติที่น่าทึ่งหลังจบเกมครับในศึก เอฟ เอ คัพในนัดชิงชนะเลิศก็ต้องบอกว่าเป็นสถิติที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบสถิติแรกครับเลสเตอร์ซิตี้ครับสามารถคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้เป็นครั้งแรกของสโมสรในรอบ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปีนะครับนี่คือครั้งแรกในการเข้าชิงใน สี่ ครั้งต้องย้อนหลังกลับไปในปีคศ หนึ่งเก้าสี่เก้า หนึ่งเก้าหกหนึ่ง หนึ่งเก้าหกสาม และ หนึ่ง เก้าหกเก้า นะครับ นี่คือ สี่ ครั้งที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้นั้นเข้าชิงชนะเลิศ แต่ฤดูกาลปี สองพันยี่สิบ ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เป็นครั้งที่ ห้า นะครับ ก็สามารถคว้าแชมป์ไปได้สำหรับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ สถิติต่อมาครับ สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ครับเป็นทีมหน้าใหม่เป็นทีมที่ สี่สิบสี่ ที่สามารถคว้าแชมป์ได้สำเร็จต่อจากวีแกนแอตแลนติกนะครับที่เคยคว้าแชมป์มาได้ในฤดูกาลปี สองพันสิบสาม สถิติต่อมาครับเป็นประตูชัยของเลสเตอร์ซิตี้ที่เกิดขึ้นนะครับทั้งเกมในการยิงตรงกรอบเพียงแค่ครั้งเดียวกลายเป็นประตูสำหรับลูกยิงสุดสวยของยูริตีเดอมอง ชื่อเหมือนนักเตะฝรั่งเศสนะครับแต่เป็นนักเตะเบลเยียมสำหรับนักเตะรายนี้เป็นคนที่ สาม ที่ทำประตูได้ในศึก เอฟ เอ ครับนัดชิงชนะเลิศต่อจากเอเดนอาซาที่ทำไว้กับทางสโมสรเชลซีครับในฤดูกาลปี สองพันสิบแปด และเควินเดอบรอยน์ที่ทำเอาไว้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลปี สองพันสิบเก้า ทั้ง สาม คนนี้คว้าแชมป์ได้ทั้งหมดนะครับสถิติต่อมาครับนี่คือนัดชิงชนะเลิศของศึก เอฟ เอ ครับครั้งที่ สี่สิบห้า ที่จบลงด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ซึ่งเป็นสกอร์ที่ไม่ซ้ำกันเลยนะครับใน สี่สิบห้า ครั้งเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากนะครับสถิติต่อมาคือผู้จัดการทีมอย่างแบรนแดน ดอดเจอร์ชนะในเกมนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยได้ถึง เจ็ด ครั้งติดต่อกัน หลังจาก หก ครั้งก่อนหน้านี้ครับพาสโมสรสวอนซีคว้าแชมป์ในนัดชิงชนะเลิศรอบเพลย์ออฟศึกแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลปี สองพันสิบ ถึงปี สองพันสิบเอ็ด และการพากลาสโกว์เซลติกคว้าแชมป์สกอตติชคลับได้ สอง สมัย และสกอตติชลีกคลับอีก สาม สมัยนะครับสำหรับแบรนแดน ดอดเจอร์สถิติต่อมาของผู้จัดการทีมอย่างแบรนแดน ดอดเจอร์ครับเป็นผู้จัดการทีมคนแรกต่อจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่คว้าแชมป์สกอตติช เอฟ เอ ครับและ เอฟ เอ ครับอังกฤษได้ทั้งสองรายการนะครับสถิติต่อมาครับยังอยู่ที่ผู้จัดการทีมอย่างแบรนแดน ดอดเจอร์ครับเขาเป็นผู้จัดการทีมชาวไอร์แลนด์เหนือคนแรกครับที่สามารถคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้ตั้งแต่เทอร์รินิสครับทำได้กับทางสโมสรอาร์เซนอลในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เลยทีเดียวนะครับสถิติต่อมาเป็นผู้รักษาประตูจอมหนึบครับอย่างแคสเปอร์สไมเคิลเป็นผู้รักษาประตูคนแรกที่ได้สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมในนัดชิงชนะเลิศและสามารถพาทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้สำเร็จตั้งแต่เดวิดซีแมนอาร์เซนอลในฤดูกาลปี สองพันสาม นะครับสถิติต่อมาครับคือเฮเรซี่ อิเฮนาโซนะครับคือนักเตะดาวซัลโวของศึก เอฟ เอ คัพ ในฤดูกาลนี้ครับยิงไป สี่ ประตูเท่ากับแทมมี่อับราฮัมของเชลซี แกรี่เมดินของสโมสรแบล็กพูล อันฟรีเมย์ของทางสโมสรเชลแมนทาวน์และทอมนิโคลจากคอรีทาวน์นะครับสถิติต่อมาครับเป็นเวสมอร์แกนอายุ สามสิบเจ็ด ปีกับ หนึ่งร้อยสิบสี่ วันเป็นผู้เล่นเอาท์ฟิลด์ที่อายุมากที่สุดในการลงสนามในศึก เอฟ เอ ครับในรอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้ ตั้งแต่เท็ดดี้เชลลิงแฮมลงสนามให้กับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดและกับทางลิเวอร์พูลในฤดูกาลปี สองพันหก ตอนนั้นเขาอายุ สี่สิบ ปีกับ สี่สิบเอ็ด วันนะครับนี่คือสถิติหลังเกมครับที่ผมเองหยิบยกมาฝากกันสำหรับควันหลงนะครับในเรื่องของความภาคภูมิใจของแฟนบอลไทยที่ติดตามสโมสรเลสเตอร์ซิตี้สำหรับกลุ่มทุน King Power นะครับที่บริหารงานโดยคุณต๊อบอัยยวัฒน์ศรีวัฒนประภานะครับก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของแฟนบอลไทยที่นะครับเราได้เห็นคนไทยนั้นไปสร้างแรงบันดาลใจอย่างมากมายในหน้าสื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวอย่างที่ดีของผู้บริหารตัวอย่างที่ดีของสโมสรและตัวอย่างที่ดีของความนอบน้อมถ่อมตนรวมถึงตัวอย่างที่ดีของความกตัญญูรู้คุณนะครับสำหรับประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้อย่างคุณต๊อบอัยยวัฒน์ศรีวัฒนประภานะครับนี่คือข่าวแรกที่ผมนำมาอัปเดตกันนะ ประเด็นต่อมาครับเป็นประเด็นในเรื่องของทีมชาติไทยของเรานะนะครับเป็นในเรื่องของความเชื่อมั่นกันแหละระหว่างกุนซืออดีตกุนซือคนเก่าของทีมชาติไทยอย่างโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อหลังจากที่สื่อนั้นไปสัมภาษณ์นะครับในเรื่องของทีมชาติไทยของเรากำลังเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ต่างๆในตอนนี้โค้ชซิโก้เองเชื่อมั่นในฝีมือของโค้ชอากิระนิชิโนะนะครับ ตามเนื้อหาของสื่อได้บอกกล่าวมานะครับกับบทสัมภาษณ์ของโค้ชซิโก้ที่ได้ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อเวียดนามอย่าง The Town สองสี่เจ็ดนะครับในเรื่องของความเชื่อมั่นว่าทีมชาติไทยของเรานั้นจะสามารถทะลุไปเล่นในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนเอเชียในรอบที่สามได้นะครับอดีตกุนซือทัพช้างศึกของทีมชาติไทยอย่างโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับได้กล่าวถึงความยากลำบากในเรื่องของการเดินทางไปยังประเทศ ยู เอ อี ครับที่เป็นประเทศเจ้าภาพในการจัดการคัดเลือกฟุตบอลโลกในครั้งนี้ซึ่งให้เหตุผลบอกว่าผู้เล่นไทยไม่ชินกับสภาพอากาศร้อนแห้งอยู่ที่ ยู เอ อี ส่วนในเรื่องของอาหารการกินนั้นเราปรับตัวได้ไม่ยากถ้ามีเชฟปรุงอาหารไทยให้ตอนที่ผมเองคุมทีมชาติไทยเรามีเวลาเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันประมาณ สองถึงสาม วันแต่เพียงเท่านั้นแต่คราวนี้เองโค้ชอากิระนิชิโนะในการเตรียมตัวไป ยู เอ อี ครั้งนี้ซึ่งจะเดินทางในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมซึ่งจะทำให้นักเตะนั้นมีเวลาปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศได้อย่างแน่นอนก่อนเกมการแข่งขัน สิบ วันเป็นเวลาที่ดีพอสมควรในการเตรียมตัวสำหรับนักเตะในนัดแรกนะครับการเผชิญหน้ากับทางสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นการต่อสู้ที่สำคัญอย่างยิ่งที่จะตัดสินอนาคตของทีมชาติไทยโดยเลกแรกนะครับทีมชาติไทยสามารถเอาชนะไปได้ สองประตูต่อหนึ่งซึ่งเป็นพื้นฐานที่จะทำให้เรานั้นมั่นใจ มากขึ้นในชัยชนะในครั้งต่อไปในการเจอกับทางสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในนัดที่สองนอกจากนี้ทีมชาติไทยยังมีผู้เล่นมากประสบการณ์ในเจลีกและ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอย่างชนาธิปสรงกระสินธ์ธีราทรบุญมาทันเราควรที่จะเชื่อมั่นในพวกเขาผมเชื่อว่าสตาฟและนักเตะของโค้ชอากิระนิชิโนะจะสามารถแก้ปัญหาในการเจอกันกับทาง ยู เอ อี อินโดนีเซีย มาเลเซีย เพื่อคว้าสิทธิ์ไปต่อในการเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในครั้งนี้นะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ของโค้ชซิโก้ของเราครับที่ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อเวียดนามนะก็ยังมีความน่ารักนะครับมีความเชื่อมั่นอยู่แล้วครับเพราะว่าโค้ชซิโก้ของเราก็ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับในการเชียร์ทีมชาติไทยของเรานะครับโค้ชก็ออกมาพูดให้กำลังใจกันแบบนี้ผมเชื่อว่าแฟนบอลไทยจะชื่นใจกันมากขึ้นและเราต้องเดินหน้าครับเชื่อมั่นในฝีมือการทำทีมของโค้ชอากิระนิชิโนะกันต่อไปและล่าสุดนี้ครับผมได้ข่าวดีมาจากทางฝั่งของเจลีกนะครับกับปัญหาที่หลายคนนั้นกังวลในเรื่องของชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับที่มีอาการบาดเจ็บตรงหัวเข่าเนาะนะครับและหมอเองสั่งพักไปสองอาทิตย์ปัจจุบันนี้กลับมาฝึกซ้อมวิ่งปลอแล้วนะครับและก็เป็นข่าวดีที่สโมสรคอนซาโดเลซัปโปโลเองนะครับไฟเขียวให้กับทางชนาธิปนั้นมาช่วยทีมชาติไทยของเราแล้วไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งชนาธิปสรงกระสินธ์ครับแล้วก็ธีราทรบุญมาทันจะเดินทางไปพร้อมกันนะครับในช่วงปลายเดือนจะไปสมทบกับเพื่อนร่วมทีมที่ดูไบนะครับก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นข่าวดีสำหรับทีมชาติไทยของเราเป็นอย่างมากสร้างความมั่นใจและอุ่นใจมากขึ้นให้กับทางแฟนบอลไทยที่เรามีนักเตะมากประสบการณ์ร่วมทีมไปอีกหนึ่งคนหลังจากที่ธีรศิลป์แดงดานั้นถอนตัวออกไปรวมถึงนักเตะมากฝีมืออย่างฟิลิปโรเลอร์และธีรพลเยาะเย้ยเองนะครับที่ร่างกายนั้นยังไม่พร้อมที่จะรับใช้ทีมชาตินะครับนี่คือสปิริตนี่คือความรับผิดชอบของนักเตะนะครับตรงนี้ต้องชื่นชมสำหรับนักเตะที่เขาเองถอนตัวนะครับออกจากทีมชาติไปผมเชื่อว่านักเตะไทยทุกคนอยากจะเล่นฟุตบอลครับอยากจะรับใช้ชาติกันอย่างแน่นอนครับแต่ด้วยปัญหาต่างๆนั้นเขามองว่าด้วยศักยภาพที่เขามีอาจจะให้นักเตะที่มีศักยภาพที่ดีกว่าไปแทนเขาดีกว่าเพื่อให้ศักยภาพของทีมชาติไทยของเรานั้นดีมากขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่นักเตะทีมชาติจะต้องพึงคิดเอาไว้เสมอในเรื่องของทีมชาตินั้นต้องมาเป็นที่หนึ่งตลอดเวลานะครับนี่คือเรื่องราวที่ดีครับของทีมชาติไทยระหว่างกุนซือคนเก่ายังคงเชื่อมั่นและก็ให้กำลังใจกุนซือคนใหม่อย่างโค้ชอากิระนิชิโนะนะครับซึ่งทีมชาติไทยของเราก็จะเตรียมตัวกันเนาะน่าจะไปเก็บตัวแล้วก็ลงแท็กติกกันจริงๆอยู่ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับเพราะว่ามีเวลาสิบวันก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยเหลือเฟือเลยทีเดียวในการเตรียมตัวในครั้งนี้ไม่ต้องกังวลในเรื่องอะไรครับถึงแม้ว่านะครับเพื่อนบ้านของเราไม่ว่าจะเป็นเวียดนามมาเลเซียอินโดนีเซียต่างก็กังวลในเรื่องของทีมชาติเกาหลีเหนือถอนทีมก็ตามซึ่งล่าสุดนี้นะครับก็ได้รับการยืนยันแล้วจากทางฝั่งของ เอ เอฟ ซี ว่าทีมชาติเกาหลีเหนือนั้นถอนทีมไปไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เองไม่ต้องไปกังวลว่าเขาจะตัดแต้มหรืออะไรอย่างไรครับเราเดินหน้าทำให้เต็มที่สามแต้มตรงนี้เราจะต้องชนะให้ได้เราคิดแต่เพียงแต่เท่านั้นครับไม่ต้องไปกังวลว่าเกาหลีเหนือมันจะทำทีมแล้วมันจะทำส่งผลต่อกลุ่มของเราอย่างไรไม่ต้องไปคิดครับเดินหน้าสู่เป้าหมายที่สำคัญของเราดีกว่าในการไปเล่นในรอบที่สามของการคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับนั่นก็หมายความว่าเราจะได้ตั๋ว ไปเล่นในรอบอัตโนมัติปี สองพันยี่สิบสาม เลยทีเดียวนะครับ นั่นคือเป้าหมายของเราเนาะนะครับ ส่วนในเรื่องของการถอนทีมของทีมชาติเกาหลีเหนือนั้น รอการยืนยันจากทางฝั่งของ เอ เอฟ ซี อีกครั้ง ว่าเขาจะมีการจัดการกับกลุ่มที่มีการถอนทีมกันอย่างไรนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะหายกังวลกันไปได้เลยสำหรับเรื่องของทีมชาติไทยของเราเนาะนะครับ วันนี้เองผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็เชื่อว่ามันเป็นเรื่องราวที่ดีๆ เป็นเรื่องราวที่เราเองยังอยู่ในมนต์เสน่ห์ในความสำเร็จในความปลาบปลื้มของคนไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงเอาไว้ในต่างแดน ถ้ามีโมเมนต์แบบนี้เชฟปรุงบอลจะเอานำมาเสนอครับ ให้กับทางสมาชิกของผมเองได้ปลาบปลื้มอิ่มใจไปกับข่าวดีๆแบบนี้เสมอครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ